แป๊บหนึ่งเริ่มอัดไปก่อน โอเคสวัสดีครับอ่าตอนนี้เดินทางมาถึง อี พี ที่ ที่เท่าไหร่วะที่เจ็ดแล้ว
เจ็ดครูโอ้
หกค่ะเจ็ด
สอนโดยครูจุนนะครับโรงเรียนวัดพุทธบูชานะครับมาเริ่มอ่านโจทย์ให้ฟังก่อนเขิน จงเขียนกราฟและเอ่อและแสดงความสัมพันธ์นะครับจากสถานการณ์ต่อไปนี้ นะครับเขาบอกว่า B และ ปานเนี่ยรวมกันได้ทั้งหมดแปดตัว เขาบอกให้ x เนี่ยแทน b และ y เนี่ยแทนปาน เขาบอกรวมกันเป็นแปดตัวใช่ไหมครับ ถ้าเกิด x เนี่ยก็คือ b ของเราอ่ะ b ของเรามีหนึ่งตัวแสดงว่าปานของเราต้องมีกี่ตัวลูก เจ็ด
เจ็ด
ถูกต้องไหมเพราะมันต้องรวมกันเป็นแปดแสดงต่อไปก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับลูก หก
หกค่ะ
ห้า สี่ สาม สองหนึ่งแค่นั้นเอง นะครับแค่นี้เองนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้คู่อันดับเป็นอะไรครับลูกก็จะได้เป็นหนึ่งคู่กับอะไร หนึ่งคู่กับเจ็ด
กับเจ็ด
ต่อไปครับสองคู่กับอะไร
หก
หกนะครับต่อไปครับก็จะเป็นสามคู่กับอะไรครับห้า นะครับแล้วก็เป็นสี่คู่กับ สี่ นะครับแล้วต่อมาก็เป็นห้าคู่กับสาม นะครับขอเขียนไว้ข้างบนนะเพราะครูจุนเขียนไม่พอต่อไปเป็นหกกับสองครับลูกแล้วก็สุดท้ายจะเป็นเจ็ดกับหนึ่ง นะครับเจ็ดกับหนึ่ง เอ่อ <coughs> พอเสร็จแล้วใช่ไหมครับอ่าตรงนี้ใครจะแคปหน้าจอไว้หรือถ้าไม่แคปหน้าจอไม่เป็นไรลูกไปดูย้อนหลังเอา นะครับ ก็มาตอบคำถามข้างล่างเขาต่อนะครับข้างล่างให้หนูวาดกราฟเป็นคู่อันดับ หนูก็ทำการวาดกราฟครับไม่ต้องสนใจอะไรมากมายนะครับก็ทำแกน x กับแกน y มาก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนะครับลูก โอเคไว้ตรงนี้แล้วกันจะได้ไม่ชน ทำแกน x แกน y ไว้ก่อนครูจุนก็จะเขียนแกน ตรงนี้แล้วกันนะครับเป็นแกน y แล้วตรงนี้ก็เป็นแกน x แล้วกัน เห็นไหมครับ ตรงนี้เป็นแกน x เนาะตรงนี้เป็นแกน y นะครับเราก็ไล่เลยครับตรงนี้เป็นหนึ่ง นะครับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดมันมีถึงเจ็ดใช่ไหม แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้สุดนู่นเลยเนาะ เปลี่ยนสีนิดนึง อ่า <coughs> แป๊บหนึ่งนะครับมีแชทขึ้นนะครับ อันนี้เป็นแชททวงงาน นะครับอ่ะ คู่แรกนะครับมันเป็นเอ่อ x ใช่ไหมครับคู่อันดับ x หนึ่งใช่ไหมครับ y เจ็ดจำได้ไหมข้างบนเมื่อกี้คุณจุนจำได้ x หนึ่ง x ก็หนึ่งอยู่ตรงนี้ครับลูก y เป็นเจ็ดก็คืออยู่ตรงนี้เลยได้เป็นคู่อันดับเป็นตรงนี้มานะครับก็คือเนี่ยมันปะเจอกันตุ๊ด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 ลงมา ต่อมาครับ x เป็นสองใช่ไหมครับ x เป็นสอง y เป็นหกมันก็จะได้จุดนี้มาครับ x เป็นสาม y เป็น นะครับอ่าห้านะครับแล้วมัน ต่อไปสี่กับสี่ ต่อไปเป็น สามกับห้าอ่าห้ากับสามแล้วก็ต่อไปหกกับ สองมันจะไล่เป็นอย่างนี้พอดีเลยครับนักเรียนคือนักเรียนอาจจะงงว่าจุดที่ครูจุนพูดถึงเมื่อกี้มันมาจากไหนมันมาจากนาทีก่อนหน้านี้ นะครับนักเรียนลองย้อนกลับไปดูนะครับลองย้อนกลับไปดูนะครับพอดีว่าครูจุนเขียนไม่พอต้องขอโทษจริงๆนะครับแล้วเราก็จะได้กราฟมาครับก็ ล่างมาปื๊ดเป็นแบบนี้โอ้เบี้ยวครับขอโทษ ล่างมาปื๊ดนี่คือกราฟที่สวยงามครับลูกสวยที่สุดในสามโลกของครูจุนแล้ว นะครับ ต่อมาเราต้องตอบคำถามเขาด้วยครับข้างล่าง นะครับเดี๋ยวครูจุนจะให้ตอบนะเดี๋ยวครูจุนโละตรงนี้ก่อน เขาบอกว่า ตอบคำถามข้อที่แรกนะครับจุดทุกจุดของคู่อันดับ ที่เป็นไปตามเงื่อนไขมีลักษณะเป็นอย่างไร นะครับมีลักษณะเป็นอย่างไรโอ้มันปลิวไปไกลแล้ว โอ้โอ้ขอโทษขอโทษเกิด aftershock ครับ หนึ่งนะต้องขออภัยครับเอ้ามือถือครูจุนเป็นอะไรเนี่ย แป๊บนึงนะครับต้องขออภัยด้วย นะครับจุดทุกจุดของกราฟที่เป็นตามเงื่อนไขนี้มีลักษณะเป็นยังไงครับมันมีลักษณะเป็นอะไรครับที่เราดูไปเมื่อกี้เส้นตรงถูกต้องไหมลูก
เอียง ไม่ใช่ตรงค่ะ
เส้นตรงที่ลากลงมานักเรียนก็เขียนเส้นตรงไปเส้นตรงครูจุนเขียนไม่ได้ ใช้มือถือเขียนยากนะครับนักเรียนเขียนเองนะตรงนี้เขียนว่าเส้นตรงนะครับเส้นตรงข้อหนึ่งเขียนว่าเส้นตรง นะครับข้อสองเขาบอกว่าถ้าบีเลี้ยงแมวไว้สามตัวปานจะเลี้ยงแมวกี่ตัวครับ ตอบ
ห้าตัวค่ะ
ห้าตัวครับต้องห้าตัวเท่านั้น นะครับปานเลี้ยงแมวหกตัวบีจะเลี้ยงแมวทั้งหมดกี่ตัวลูก
สองตัว
สองตัวนะครับสองตัวแค่นั้นเอง เห็นไหมครับเขาบอกว่าถ้าแมวหนึ่งตัวเสียค่าใช้จ่ายเฉลี่ยตัวละสามสิบบาท ต่อวัน ในหนึ่งเดือน บีและปานเสียค่าใช้จ่ายรวมกันเท่าไหร่ อ่ามันสองคนรวมกันมีทั้งหมดกี่ตัวลูกแปดตัว
แปดตัว
อ่าแปดตัวนะครับแปดตัวตัวละกี่บาทครับลูก สามสิบบาท ใช้เวลาทั้งหมดกี่วัน หนึ่งเดือนก็ประมาณสามสิบวันนักเรียนก็คูณกันให้หมดครับแปดคูณสามสิบคูณสามสิบ
เจ็ด เจ็ดพันสองค่ะ
ได้เป็นเท่าไหร่
เจ็ดพันสอง
อ่า เท่าไหร่นะ
เจ็ดพันสองร้อยค่ะ
โอ้โหคิดเลขเร็วมากเลยบวกคะแนนดีไหมเนี่ยแป๊บนึงนะ อนุชาเลขที่เท่าไหร่อ่ะ
สิบเก้าครับ
แป๊บนึงนะ ทำไมหาชื่ออนุชาช้าจัง แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะบวกตรงนี้ดีกว่า เลขที่เท่าไหร่นะอนุชา
สิบเก้าครับ
สิบเก้านะบวกหนึ่งคะแนนนะครับอ่าได้คำตอบเป็นเท่ากับเท่าไหร่นะครับเจ็ดพัน สองร้อยนะครับตรงนี้ได้เจ็ดพันสองร้อยโอเคไหมครับนักเรียน ง่ายๆเนาะไม่ยากเลยนะครับ อ่าต่อข้อต่อไป ข้อต่อไปข้อต่อไปข้อต่อไปจะยากขึ้นครับเพราะขอให้เป็นสมการมานะครับเขาบอกว่าการบอกอุณหภูมิในประเทศไทยนะครับและหลายประเทศนิยมบอกเป็นองศาเซลเซียสแต่มีบางประเทศเช่นสหรัฐบอกอุณหภูมิเป็นองศาฟาเรนไฮต์นะครับความสัมพันธ์ของอุณหภูมิทั้งสองแสดงด้วยสมการ F เท่ากับเก้าส่วนห้า C บวกสามสิบสองก็เหมือนที่ครูจุนสอนสอนนั่นแหละครับแต่ครูจุนใช้สูตรเป็นเอ่อ C ส่วนห้าเท่ากับอะไรนะ F ลบสามสิบสองส่วนเก้าอะไรสักอย่างใช่ไหมที่ครูจุนเคยสอนไปนะครับครูจุนก็จำไม่ค่อยได้แล้วสอนไปแล้วลืมเขาบอกว่า C เนี่ยแทนด้วยอุณหภูมินะครับองศาเซลเซียสนะครับแล้วก็ F นี่ก็แทนด้วยอะไรครับองศาฟาเรนไฮต์นะครับแต่ในหน้าที่นี้เขาแทนเป็น x เป็น y นะลูกเป็น x เป็น y นะครับก็จะได้เป็น x เนี่ยแทนด้วยหน่วยองศาเซลเซียสนะครับแสดงว่าตรงนี้มันก็คือ C นั่นแหละคือ C นั่นแหละส่วน y ก็มีอุณหภูมิเป็นฟาเรนไฮต์ตรงนี้ก็คือ F นั่นแหละเป็นตัวแทนนะครับเราต้องหามาแทนใส่ในสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับวิธีการแทนครับเขาให้ C มาแล้วใช่ไหมเราก็แทนเลยครับ F เท่ากับเก้าส่วนห้าคูณด้วย C แต่เรายังไม่รู้ C นะครับอ้าวงานเข้าครับแป๊บหนึ่งทำไมอันนี้มันชอบเลื่อนลงมาครูจุนไม่พอใจแล้วเนี่ยนะครับแป๊บหนึ่งนะขออนุญาตออกก่อนนะครับเลื่อนมาแป๊บหนึ่งโอเควิธีการแทนก็คือเราก็แทน f ลงไปครับ f เท่ากับเก้าส่วนห้านะครับคูณด้วย c บวกด้วยสามสิบสองและ c เราจะเอามาจากไหนลูกก็บอกแล้วว่า c คือตัวนี้ถูกต้องไหมครับตัวแรกที่เราต้องแทนก็คือลบสิบห้าครับแทนลบสิบห้าลงไปตรงนี้อ่าจากนั้นใช้ห้าตัดครับห้าหนึ่งห้าห้าสามสิบห้าแต่ติดลบอยู่ถูกต้องไหมครับเก้าคูณลบสามเท่าไหร่ลูกเก้าคูณลบสามลบยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
อ่าลบยี่สิบเจ็ดบวกสามสองครับเป็นเท่าไหร่ลบยี่สิบเจ็ดบวกสามสอง
ห้า ห้า
เท่าไหร่ลูกห้าใช่ไหมลูกอ่ะ f เท่ากับห้าครับเราก็ใส่ตรงนี้ไปเท่ากับห้าไปนะครับจำไว้ให้ครูจุนด้วยนะลูกเดี๋ยวครูจุนลืมนะครับจำให้ครูจุนด้วยแป๊บนึงนะแป๊บนึงบงบงใหญ่ๆเลยตุ๊ดๆขอลบก่อนลูกอ่ะเราได้ห้ามาแล้วเนาะมันจะทำยุ่งยากมากเลยครับเพราะมันต้องทำให้ครบทุกอันนะครับต้องทำให้ครบทุกอันมาต่อครับช่องที่สอง f เหมือนเดิมครับ f เท่ากับแพทเทิร์นเดิมครับเก้าส่วนห้าคูณด้วย c ครับแล้วบวกด้วยสามสองนะครับแต่ตรงนี้ที่ต้องใส่ไปก็คือเลขอะไรแทนแล้วครับตอนนี้ลบอะไรครับ
สิบลบสิบลบสิบ
โอ้ลบสิบเนาะลบสิบใช้ห้าตัดครับห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบก็ได้เป็นลบสองลบสองคูณเก้าเป็นลบสิบแปดลบสิบแปดบวกสามสองครับเป็นเท่าไหร่
สิบสี่ค่ะ
ได้สิบสี่เลยใช่ไหม อนุชานี่ตอบเก่งนะต้องคะแนนเยอะๆนะเนี่ย คะแนนเดียวไม่พอหรอกคนอื่นไม่เห็นตอบเลย นะครับ ต่อมาต่อมา
ตอบไม่ทันครู
ตอบไม่ทันเหรออ๋อนะครับต่อไปครับ F เหมือนเดิมครับ pattern เดิมครับเท่ากับ เก้าส่วนห้านะครับโอเคไหมครับคูณกับอะไรอยู่คูณกับ C บวกด้วยอะไรครับสามสอง
ลบห้า
ต้องแทนอะไรเข้าไปลบห้าถูกต้องไหมครับ ตัดได้ไหมลูกตัดเลย ตัดเลยเหลือเท่าไหร่ลบหนึ่งลบหนึ่งคูณเก้าได้เป็นอะไรลบเก้า นะครับบวกกับสามสองลบเก้าบวกสามสองเป็นเท่าไหร่ลูก
ยี่สิบสามครับ
โอ้โหสุดยอดครับ ยี่สิบสามเนาะ เก่งว่ะใช้ได้ใช้ได้ ชอบชอบชอบ นะครับ ต่อเลยต่อเลย ศูนย์ทีนี้ง่ายไหมน่าจะง่ายแล้วมั้งศูนย์เนี่ย มาลองดูครับก็ได้เป็นเก้า ส่วนห้านะครับลืมเขียนครับ F เท่ากับ นะครับเน็ตครูจุนค่อนข้างช้านะช่วงนี้ นะครับเป็นปัญหาใหญ่เลยเพราะมาสอนที่โรงเรียน นะครับแทนศูนย์เข้าไปครับศูนย์คูณอะไรก็ได้เท่านั้นถูกต้องไหมลูกเพราะฉะนั้นก้อนนี้ทั้งก้อนเป็นไงครับ ตายครับตายครับก็เหลือเท่าไหร่สามสิบเท่าไหร่ลูก
ศูนย์ สามสิบสอง
สามสิบสองแค่นั้นเอง นะโคตรมันเลยตรงนี้กว่าจะแทนเสร็จ ยากไหม เดี๋ยวครูจุนจะมีออกข้อสอบแบบนี้ให้นะถ้าเจอเปิดเทอมกันที่โรงเรียนเนี่ย ให้ทำสักข้อสองข้อ นะครับข้อละสองคะแนนดีไหม F เท่ากับอะไรเหมือนเดิมครับเก้าส่วนห้าครับ คูณกับ C นะครับบวกด้วยสามสอง นะครับ ก็ตรงนี้ก็แทนห้าไป ตัดห้าได้ไหมลูกตัดเลยเหลือเก้า เก้าบวกกับสามสองไปเท่าไหร่ครับ สี่สิบเท่าไหร่
สี่สิบเอ็ดสี่สิบเอ็ดครู
ขอใครตอบสุนิตาเหรอ
ใช่ใช่หนูตอบก่อนในวันแล้วครูโอ้โหสักที
สักทีใช่ไหมโอ้โหสุดยอด อ่าสุดยอดสุดยอด อ่ะจากนั้นเป็นแทนสิบเหมือนเดิมครับ เหนื่อยเนาะกว่าจะเสร็จข้อนี้นานมากเลย F เท่าไหร่เหมือนเดิมครับ เท่ากับเก้าส่วนห้านี่จะท่องสูตรได้อยู่แล้วนะเนี่ยอืม
เก้า
คูณด้วย C บวกด้วยสามสอง C ตอนนี้เราเป็นเท่าไหร่ลูกสิบเนาะ
สิบ
อ่าห้าตัดจากสิบแล้วสองสองคูณเก้าเป็นสิบแปดสิบแปดบวกสามสิบเป็นเท่าไหร่ลูก
ห้าสิบครู
โอ้โห
เอาโอ้ย
ไอ้หนูอย่าพูดคำหยาบลูกตอนนี้ออกอากาศด้วยนะคลิปนี้นะครับออกอากาศด้วยนะครับพูดจาเพราะๆนะครับอ๋อ คุณจุนเอาลงเป็น YouTube ด้วยนะลูกอ่ะต่อไปเลยครับข้อต่อไป C เหมือนเดิมโอ้มันเหมือนมันเพิ่มขึ้นนะครับทีละเท่าไหร่เดี๋ยวนักเรียนค่อยไปนึกเอานะครับ อ่าก็ได้เป็นเก้าส่วนห้านะครับคูณกับ C C ตอนนี้เป็นเท่าไหร่แล้วสิบห้านะครับคุณจุนไม่รอแล้ว นะครับบวกกับสามสิบสอง นะครับมันดูกระตุกกระตุกยังไม่รู้ของครูจุนเนี่ย นะครับเอาห้าตัดกับสิบห้าครับเหลือสาม สามคูณเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสามสองครับ
ห้าสิบเก้าครู
โหสุดยอดเลยครับเฮ้ยใช่เหรอ ถูกต้องถูกต้องแหมแหมแหม อ่ะ ทีนี้เราก็จะได้คู่อันดับครบแล้วถูกต้องไหมลูกได้คู่อันดับครบแล้วนะครับคู่อันดับแรกของเราก็คือลบสิบห้ากับใครครับ กับสิบห้าสิบห้านะครับก็จะได้เป็นคู่อันดับเดี๋ยวเราต้องไปแทนเองนะ
ห้าครับ
นะครับต้องเราต้องไปแทนเองเราครูจุนเขียนคู่อันดับให้ก่อน นะจ๊ะเขียนคู่อันดับให้ก่อน แป๊บนึงนะเปลี่ยนเป็นสีอื่นก่อน อยากได้สีอะไรสีเขียวชอบสีเขียวมากเลยคู่อันดับแรกครับก็จะเป็น นะครับลบสิบห้า กับห้านะครับ คู่ต่อไปก็เป็น ลบสิบ นะครับกับสิบสี่ นะครับคู่ต่อไปก็เป็นอะไรครับลบห้ากับศูนย์ นะครับคู่ต่อไปก็เป็นห้า กับสี่สิบเอ็ด ต่อไปครับคู่ต่อไปก็จะเป็น สิบห้ากับห้าสิบเก้า นะครับไอ้พวกนี้คือหนูจะต้องไปแทนอยู่ดีนะครับไปแทนใน ในกราฟนะครับเดี๋ยวเขาจะมีถาม นะครับขออนุญาตนะครับ หนูก็ต้องมาวาดตรงนี้นะครับเดี๋ยวครูจุนให้เป็นการบ้านดีกว่าเดี๋ยวนักเรียนไม่มีอะไรทำให้นักเรียนไปวาดกราฟกันเอาเองครับลูก นะครับกราฟค่อนข้างใหญ่หนูไปตีกันเอาเองนะ นะครับย่อได้แล้วก็มาตอบคำถามข้างล่างครับข้อที่หนึ่งเขาบอกจุดทุกจุดนะครับของขั้วดับเป็นไปตามเงื่อนไขมีลักษณะเป็นอย่างไรก็เส้นตรงแน่นอนนะครับโอเคตรงนี้ขอถามเอานะครับถ้าเกิดอุณหภูมิ อากาศเป็นยี่สิบองศา นะครับจะคิดเป็นอุณหภูมิในหน่วยฟาเรนไฮต์เท่าไหร่หนูต้องไปแทนนะลูก แทนเหมือนเดิมก็คือสูตรมันคืออะไร F เท่ากับอะไรนะเมื่อกี้เก้าส่วนห้าใช่ไหมครับ อ่าแล้วก็บวกด้วยสามสอง นะครับตรงนี้ต้องแทนอะไรเข้าไปครับแทนยี่สิบนะมันไม่มีข้างบน นะครับหนูก็จัดการให้เอาเองนะครับว่าเท่ากับเท่าไหร่ ต่อไปครับอุ้ย ต่อไปครับถ้าอุณหภูมิเดือด อุณหภูมิเดือดนะครับสองร้อยยี่สิบเอ่อสองร้อยสิบสององศาฟาเรนไฮต์อันนี้พูดถึงฟาเรนไฮต์นะลูกจะคิดเป็นอุณหภูมิในหน่วยองศาเซลเซียสอย่างไรหนูก็แทนครับ แทนในที่ F แทนนะครับก็จะได้เป็นสองร้อยสิบสอง เท่ากับเก้าส่วนห้า นะครับ C บวกด้วยสามสิบสองนักเรียนก็แก้สมการนะครับ อันนี้คือครูจุนแทน F เป็นสองร้อยสิบสองเพราะเขาให้ฟาเรนไฮต์มานะจ๊ะ โอเค ต่อไปครับ ถ้าอุณหภูมิที่มียอดเอ่อในที่เอ่ออุณหภูมิที่มียอดดอยอะไรมียอดดอย มียอดดอยครูจุนอ่านผิดปะเนี่ย หรือเขาพิมพ์ผิดช่วยดูหน่อยสิ ถ้าวัดอุณหภูมิที่มียอดดอยเขาน่าจะพูดว่าอุณหภูมิที่ยอดดอยอินทนนท์มากกว่าเนาะ นะครับได้ศูนย์องศาเซลเซียสจะคิดเป็นอุณหภูมิฟาเรนไฮต์ได้อย่างไรก็คิดได้แบบนี้ครับแป๊บนึง ก็จะได้เป็นเอ่อ F
X
แป๊บนึง F เท่ากับเก้าส่วนห้านะครับคูณด้วยอะไรเข้าไปศูนย์องศาก็ศูนย์ องศาเซลเซียสบวกด้วยสามสองครับได้คำตอบเท่าไหร่ก็ไปคิดเอาเอง นะครับโอเคครับครูจุนขอจบ นะครับการสอนใน อี พี ที่เจ็ดนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับนักเรียนอย่าเพิ่งออกนะ โอเคครับแป๊บหนึ่ง